ครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนในการเพิ่มหัวข้อข่าวการศึกษานะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็เบื้องต้นนะฮะให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google Site ที่เพื่อนๆทำทิ้งไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเอ่อทำส่วนขึ้นมาอีกหนึ่งส่วนนะครับสาเหตุที่เราต้องทำส่วนเนี่ยผมเคยอธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้องจัดให้มันเป็นหมวดหมู่นะครับมิฉะนั้นแล้วข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันก็จะปนกันอยู่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับทำให้เว็บไซต์ของเราดูรกรุงรังแล้วก็ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับของผมเนี่ยขี้เกียจมาทำใหม่นะครับผมก็แค่ทำสำเนาส่วน สื่อวิดีทัศน์ซ้ำอีกอันนึงนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับที่เป็นรูปกระดาษซ้อนกันสองอันกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะทำซ้ำส่วนอัตโนมัติให้เรา ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆก็แค่เอาเมาส์นะครับมาคลิกซ้ายตรงที่เป็นจุด เอ่อสิบจุดตรงนี้นะครับคลิกซ้ายครั้งแล้วลากมาไว้ด้านท้ายนะครับนี่ให้มันเป็นขีดสีฟ้าๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับเป็น หัวข้อว่าข่าว ข่าวการศึกษาอ่า เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะฮะเปิด Google Chrome ขึ้นมาหนึ่งแท็บนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมาหนึ่งแท็บจากนั้นก็พิมพ์คำว่า iframe นะครับ iframe ข่าวการศึกษา นี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีแจกโค้ด iframe ข่าวการศึกษาฟรีเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าไอ้เจ้า iframe ตัวเนี้ยเขาทำออกมาแจก โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการประชาเว็บประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับของผมเนี่ยจะเลือกของมันมีเยอะนะครับเพื่อนๆแต่ว่าของผมนี่จะเลือกของครูวันดีนะครับเพราะว่าเขาอัปเดตข่าวอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเราไม่ต้องไป ขึ้นข่าวเองนะครับครับก็พอมาถึงตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปตรงที่ ลิงก์ที่สามตรงนี้เลยนะครับเป็นเว็บไซต์ของครูวันดีเนาะ นี่พอกดเข้ามาตรงนี้ปั๊บเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี iframe ข่าวเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็น iframe ข่าวรับสมัครสอบครูผู้ช่วยข่าว สอบราชการนะครับหรือว่าเป็นข่าวการศึกษา นะครับมันจะมีให้หลายข่าวนะครับเนาะแต่ว่าตรงนี้ผมสนใจข่าวการศึกษานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาก๊อปลิงก์ข่าวการศึกษาตรงนี้ไป นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับว่าด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆนะครับคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็คลุมดำมันทั้งหมดเลยให้ครบทั้งหมดทุกตัวอักษรเลยนะครับจากนั้นก็คลิกขวาคัดลอกหรือว่าจะ Ctrl C แบบนี้ก็ได้จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่แถบด้านบนนะครับไปเลือกที่ Google Site ของเพื่อนๆก่อน นี่คราวนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูมุมบนด้านขวา นะครับจะมีคำว่าฝังเนี่ยที่เป็นลูกศรชี้ออกสีเหลืองๆนะครับมุมบนด้านขวาเนาะ นะครับกดเข้าไปปั๊บมันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับมันจะขึ้นว่าฝังจากเว็บหรือว่าฝังโค้ดสองอันนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาตรงที่ตรงนี้ครับ นี่ <coughs> ฝั่งโค้ดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บ เพื่อนๆสามารถ Ctrl V วางได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกขวาวางแบบนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวา วางหรือว่า Ctrl V วางก็ได้นะครับ แบบไหนก็ได้ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกดถัดไป นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ข่าวการศึกษาเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็แค่กดแทรกเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันจะแคบอยู่เฉพาะโซนตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ขยายเนี่ยผมก็ขยาย iframe ตรงนี้ให้มันเต็มหน้า Google Site ของผม นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ไอ้เจ้า iframe ข่าวการศึกษาตรงนี้มันดีอยู่อย่างก็คือเราไม่ต้องไปขึ้นข่าวเองครับ อันนี้ทางเว็บไซต์เขาก็จะขึ้นข่าวให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ พอเวลาเขาขึ้นข่าวอะไรใหม่ๆมันก็จะมาปรากฏหน้าเว็บไซต์ของเราเช่นกันนะครับเนาะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มข่าวการศึกษาหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับถามว่ามันช่วยอะไรไหมมันก็จะช่วยให้เว็บไซต์ของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบันนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังที่เพื่อนๆจะต้องระวังก็คือเวลาเราไปเอา iframe ข่าวของเว็บใดมา เพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีนะครับ ว่าเว็บนั้นเนี่ยเขามีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาไหมมีการเพิ่มข้อมูลข่าวสารไหมนะครับ บางคนเนี่ยไปเอาเว็บไซต์เก่ามาไม่มีการอัปเดตอะไรเลย แบบนั้นก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่าเอามาแปะเฉยๆไม่ได้มีประโยชน์กับคนชมเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตที่เพื่อนๆจะต้องพิจารณาให้ดีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้ครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ